สวัสดีครับวันนี้ดูเรื่องเลขยกกำลังนะครับ ให้ทำให้อยู่ในรูปอย่างง่ายนะครับ ภาษาอังกฤษก็จะใช้คำว่า simplify simple นะครับ แปลว่าง่าย simplify ก็ทำให้เป็น verb ครับ ข้อแรก a สาม x กำลังสี่คูณกับ y กำลังลบสามแล้วทั้งหมดเนี่ยยกกำลังลบสองก็การทำให้อยู่ในรูปอย่างง่ายเนี่ยเลขชี้กำลังเนี่ยจะต้องไม่เป็นติดลบนะครับ ก็แล้วถ้ามีตัวเลขที่สามารถทำให้อยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำได้ก็ต้องทำด้วยนะครับ โอเค ก็กระจายเลขชี้กำลังลบสองเนี่ยเข้าไปก่อนก็ได้ครับ ง่ายดี ก็เข้าไปทุกตัวเลยนะครับ ทุกตัวที่อยู่ในวงเล็บ ทุกทุกตัวเลขทุกตัวแปรนะครับ ลบสองก็ไปยกกำลังนี้ก็เป็นสามยกกำลังลบสอง x ยกกำลังลบสี่คูณสองก็เป็นลบแปดนะครับ y ก็ยกกำลังลบสองคูณลบสามก็เป็นหกนะครับ เสร็จแล้วมีสมบัติอยู่ว่าถ้ากำลังติดลบเนี่ยก็ให้ย้ายไปเป็น ถ้าอยู่ที่เศษก็ย้ายไปเป็นส่วน จากสามกำลังลบสองก็ไปเป็นส่วนสามกำลังสองจาก x กำลังลบแปดก็ไปเป็นส่วน x กำลังแปดนะครับเมาส์ค้าง โอเค y ที่เป็นกำลังแบบเดิมก็อยู่ที่เดิมนะครับ ไม่ได้มีกำลังติดลบก็เหมือนเดิม อยู่ที่เศษเหมือนเดิม ก็เป็น y กำลังหกส่วนก็สามกำลังสอง x กำลังแปดอย่างนี้นะครับอ๋อรูปอย่างง่ายอีกอย่างนะคือตัวเลขไม่ต้องให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังนะครับ ก็คิดออกมาเลยนะครับ ถ้าเลขอยู่ในวิสัยที่คิดได้นะครับ ไม่ได้เยอะมาก ก็เป็น y ยกกำลังหกหารด้วยเก้า x ยกกำลังแปดแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ดูอีกสักอันหนึ่งแล้วกันนะครับ ดูไปเลยลบสามข้อ b นะครับลบยกทั้งหมดเนี่ยยกกำลังลบสามก็กระจายเข้าไปนะครับ ทั้งตัวเศษและตัวส่วน ก็จะได้ x กำลังลบหกมาจากลบสองคูณลบสามนะครับ ส่วนด้วย y ยกกำลังลบสิบสองอย่างนี้ ตัวเศษ x กำลังลบหกก็ย้ายไปเป็นส่วน x กำลังหกจากส่วน y กำลังลบสิบสองก็ไปเป็นเศษ y กำลังสิบสองนะครับ ก็เหมือนกับสลับกันนะครับ ถ้าลบก็จะได้ y กำลังลบ y กำลังสิบสองส่วนด้วย x กำลังหกแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูข้อ C กับ D อีกคลิปหนึ่งแล้วกันครับ สวัสดีครับ